ครับ ผมอยู่กับไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ อยู่กับแตงโมอีกเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการผสมเกสร ผสมเกสรแตงโมนะครับ ที่มีดอกตัวผู้กับตัวแม่นะครับผม ดอกตัวผู้นี่ครับ เปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้ผมไปผสมไปเมื่อวานนี้แล้ว ตัวนี้เป็นดอกตัวผู้นะครับ นี่เป็นก้านยาวๆ ขึ้นมานะครับผม ดอกตัวผู้นะครับ อันนี้เป็นดอกตัวแม่นะครับ ดอกตัวแม่มันสิมีหน่วยออกมานำ แล้วก็มีดอกอยู่ปลายนะครับ นี่เบิ่งตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ครับผม ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ยังบ่ทันได้ผสมเกสรนะครับ มื้อนี้สิผสมเกสรให้เบิ่งนะครับเนาะ หลายหน่วยอยู่ครับ นี่เพิ่งติดหน่วยนะครับเนาะ ครับ นี่ครับ นี่อีกหมากหนึ่งนะครับเนาะ นี่ อันนี้คือดอกตัวแม่นะครับเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่นะครับผม เป็นอ่องป่องขึ้นมาแล้ว แล้วก็เป็นดอกอยู่ปลายนะครับ ดอกตัวผู้มีแต่ก้านครับ บ่มีหน่วยนะครับเนาะ เราก็เริ่มเลยครับผม เด็ดดอกตัวนี้มา นี่ครับ นี่ดอกตัวผู้นะครับเนาะ วิธีผสมเกสรก็เอาดอกจ้ำดอกครับผม นี่ เอาดอกจ้ำดอกจั่งซี้ครับ จ้ำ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 ลงไปครับผม นี่วิธีผสมเกสรนะครับเนาะ นี่ครับผม ได้ผลนะครับผม นี่นะครับผม เอาดอกมันจ้ำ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 เข้าไปจั่งซี้นะครับผม แล้วแล้วครับ ดอกหนึ่งนะครับเนาะ มาเบิ่งอีกดอกนี้นะครับ ก็นี่เฮาเด็ดเลยครับ นี่เฮาเด็ดออกเลย เอาดอกจ้ำดอกคือกันนะครับผม นี่ ดอกนี้เนาะ นี่บ่งามปานใด ว่าจะไปซื้อปุ๋ยมาใส่นะครับมื้อนี้ นี่นะ เอาเคี่ยนมา ทางนี้เด้อ เอาดอกจ้ำดอกครับ เอาดอกจ้ำดอก เอาดอกจ้ำดอกจั่งซี้ครับ จ้ำลงไปให้มันติดนะครับผม นี่คือการผสมเกสรนะครับ ผสมเกสรแตงโมนะครับผม ดอกจ้ำดอกนะครับผม โอเคครับผม นี่นะ แตงโมที่ปลูกไว้ในกระถางนะครับ นี่ครับ เบิ่งภาพโดยรวม ถืกฝนนะครับ โอ้ งามนะครับผม นี่ มาไล่เบิ่งกันว่า มาติดตามดูว่ามันสิได้หมากบ่ครับผม เฮ็ดตามยูทูบเบิดแล้วครับผม ไปเบิ่งในยูทูบมา เลยลองปลูกเบิ่งนะครับ ก็เลยเอาความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาบอกครับพี่น้องชาวเลียวเฮานะครับเนาะ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามนะครับ มื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ คิดฮอดทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ ครับผม